ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ยอกวิเคราะห์ซานโชยังมีอนาคตกับแมนยูหรือไม่ หลังเค้นฟอร์มเก่งกับดอร์ทมุนด์ ดาวยอกเชื่อว่าเจดอน ซานโชจะยังมีอนาคตที่ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ระหว่างการยืมตัว สถานการณ์ของเจดอน ซานโชแตกต่างออกไปเมื่อเทียบกับมาร์คัส แรชฟอร์ด เขามีพรสวรรค์อย่างมาก แต่เขาจำเป็นต้องปรับตัวเข้ากับทีม ยอกกล่าว ซานโชไม่ได้เล่นด้วยพรสวรรค์ที่เขามีเพราะฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดไม่ไหลลื่น ซานโชมีพรสวรรค์ด้านฟุตบอล แต่เขาไม่สามารถแสดงสิ่งนั้นออกมาได้ ลองนึกภาพเมื่อต้องออกไปทำงานในจุดที่คุณไม่มีความสุข คุณจะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดได้หรือเปล่า ก็ไม่ ซานโชต้องลงซ้อมโดยไม่มีความสุข และตั้งคำถามอยู่เสมอ นั่นไม่ใช่จุดที่แข้งพรสวรรค์ด้านฟุตบอลควรอยู่ เขาต้องลงเล่นในจุดที่สภาพแวดล้อมดีกว่านี้ ซานโชถูกปล่อยยืมตัวกลับไปดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดเก่าในเดือนมกราคม และเค้นฟอร์มเก่งช่วยให้ทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก และเพิ่งทำลายสถิติเป็นนักเตะอังกฤษที่ทำประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาแซงหน้าโทนี่วูดค็อก ยอร์กรู้สึกว่ายังมีโอกาสที่ซานโชจะโชว์ฟอร์มเก่งกับแมนยูไนเต็ด แต่รู้สึกว่าทีมต้องปล่อยให้แข้งรายนี้มีอิสระในการแสดงออกมากขึ้น พาดิวมาแปลกแนะนำแมนยูดึงกุนซือทีมแชมเปี้ยนชิพเข้าคุมทัพแทนเทนฮาก อลันพาดิวอดีตผู้จัดการทีมชื่อดังออกโรงแนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดึงมาร์คโรบินกุนซือของโคเวนทรีซิตี้เข้ามาคุมทีมแทนที่เอริค เทนฮาก ผมหาเจ้านายใหม่ให้คุณได้แล้วอดัม คุณพร้อมหรือยัง เขาไม่ใช่ทีมชาติ เขาไม่ได้คว้าแชมป์ลีกดัตช์หรือฝรั่งเศส แต่เขาเป็นนักเตะเก่าของคุณ พาดิวตอบคำถามถึงอดัมแฟนบอลแมนยูไนเต็ดในรายการ The Final Word เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมา สี่ ปีเกือบชนะทีมของคุณได้ในรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ มาร์คโรบินคนนี้เลยไปดึงเข้ามา เขาจะทำงานเพื่อคุณ ผมบอกได้เลย อดีตนักเตะเก่าที่รู้จักสโมสรเป็นอย่างดีรู้จักก่อนที่เขาจะไปที่นั่น เขาฝึกซ้อมที่นั่นมาก่อน ผมไม่ใช่เอเย่นของเขา ผมแค่พูด โรบินได้รับการยกย่องจากผลงานที่พาโคเวนทรีเลื่อนชั้นถึงสองครั้งในลีกทูและลีกวัน หลังเข้าคุมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซีซั่นที่แล้วเขาเกือบพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีก แต่ดันไปแพ้ให้กับลูตันทาวน์ในรอบชิงชนะเลิศเพลย์ออฟในการดวลจุดโทษ ส่วนซีซั่นนี้โรบินพาทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ และเกือบพลิกล็อกเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการถูกนำห่างถึง สามต่อศูนย์ ก่อนตามตีเสมอและเกือบแซงชนะแต่โดนริบคืนเพราะล้ำหน้า Entertain แบบใดฮอตช็อตเห็นแย้ง อี ที เอส ผีเล่นสนุกสุดในลีก อลัน เชียเลอร์ตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษไม่เห็นด้วยกับคอมเมนต์ของเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกมาบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้ entertain ได้มากที่สุดในลีกตอนนี้ภายหลังจบเกมเจ้ารองบอยเบอร์ลี่กุนซือชาวดัตช์ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับทาง Match of the Day ว่าตอนนี้เราเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นได้ดุดันและ entertain มากที่สุดของลีก เราสร้างโอกาสได้มากมายด้วยการเล่นฟุตบอลที่สวยงามทุกทีมเปิดโอกาสให้กับเราและมันขึ้นอยู่กับเราซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเชียเรอร์ที่เห็นต่างกับคอมเมนต์นี้ของเทนฮากก่อนจะเผยมุมมองของเขาในรายการพอดแคสต์ The Rest Is Football อดีตดาวยิงนิวคาสเซิลกล่าวไม่พวกเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยเล่นได้ดุดันและ entertain มากที่สุดในลีกคุณยังไม่รู้เลยว่าทีมของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพวกเขาคว้าผลการแข่งขันได้ในสัปดาห์นี้แต่อีกสัปดาห์ถัดไปพวกเขาก็พร้อมจะสิ้นหวังคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะได้อะไรกลับมาบ้างแต่นั่นแหละมันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดเลยเบอร์ลี่เล่นได้ดีมากที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและทะลุทะลวงผ่านพวกเขาไปได้อย่างง่ายดายแม้ว่าวันนั้นมันจะไม่ใช่งานยากอะไรก็ตามหากพวกเขาคว้าโอกาสพวกนั้นไว้ได้เบอร์ลี่อาจจะทำได้ถึง ห้าหรือหก ประตูในเกมนั้น ไมก้าริชาร์ดถึงกับเกาหัวงงหลังเอริค เทน ฮากบอกว่าแมนเต็ดเป็นทีมที่เล่นสนุกที่สุดในลีกริชาร์ดพูดถึงเรื่องนี้ระหว่างออกรายการ The Red Eat Football ว่าใครพูดเนี่ยไหนพูดอีกทีซึ่งหลังจากนั้นแกรี่ ลินิเกอร์ที่เป็นผู้ดำเนินรายการพูดทวนคำพูดนั้นซึ่งทางอดีตกองหลังแมนซิตี้ก็บอกว่าที่บอกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีชีวิตชีวาและสนุกที่สุดนอกสนามมันมีข้อโต้แย้งเต็มไปหมดเขาไม่อาจพูดเกี่ยวกับเกมในสนามไม่อยากจะเชื่อ มีใครบ้างเผยแข้งแมนยูแค่สองคนร่วมยินดีเจดอน ซานโชทุบสถิติบุนเดสลีกา เจดอน ซานโชชีวิตดีอย่างต่อเนื่องพ้นรั้วแมนยูเมื่อล่าสุดสร้างชื่อทุบสถิติแข้งผู้ดีพังตาข่ายบนเวทีบุนเดสลีกาโดยมีเพื่อนเก่าจากรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดแค่สองคนเท่านั้นที่ร่วมยินดีด้วย ปีกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีมีปัญหาขัดแย้งออกสื่อกับเอริค เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์ของทีมปีศาจแดงก่อนโดนดองยาวตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปีก่อนจนถึงเปิดตลาดหน้าหนาวก็ย้ายคืนถิ่นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนซานโชยิงขึ้นนำอย่างสุดสวยแม้จบเกมต้นสกัดโดนอาเบไลป์ซิกรัวแซง สี่ต่อหนึ่ง แต่ประตูดังกล่าวได้ส่งให้เขาปาดหน้าโทนี่วูดคอกในฐานะนักเตะอังกฤษยิงประตูมากที่สุดในลีก top five ของเยอรมนีที่ตัวเลข สี่สิบ ประตู หลังจบแมตช์ที่เรดบูลอารีนาซานโชโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียส่วนตัวไว้ว่าผลลัพธ์ที่สะท้อนออกมาขอบคุณสำหรับแฟนบอลที่เดินทางมาสนับสนุนเราในวันนี้ เป็นช่วงเวลาทั้งขมขื่นทั้งน่ายินดีเช่นกันที่ทำลายสถิติดาวยิงอังกฤษในบุนเดสลีกาแซงหน้าตำนานโทนี่วูดคอกต่อโพสต์ของซานโชมีนักเตะแมนเต็ดชุดปัจจุบันอยู่สองรายคือมาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าเพื่อนซี้และเชียร์เลซี่ปีกเด็กปั้นวัย สิบเจ็ด ขวบร่วมส่งข้อความแสดงความยินดี เลซี่พิมพ์ข้อความว่าผู้ชายคนนี้ ส่วนแรชฟอร์ดแค่ส่งข้อความอีโมจิ รูปหัวใจสองดวง แมนยูไม่ใช้ขอนะ อาแจ็กวางเทนฮากเป้าเบอร์หนึ่งผู้จัดการทีมคนใหม่ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสนใจที่จะแต่งตั้งเอริค เทนฮากกลับไปคุมทีมอีกครั้งในซัมเมอร์นี้ หลังจากกุนซือชาวดัตช์กำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดอะเทเลกราฟสื่อจากฮอลแลนด์ระบุว่าอาแจ็กวางให้เทนฮากเป็นเป้าหมายเบอร์อันดับท็อปเพื่อเข้ามาแทนที่ยอร์กฟานสกิปซึ่งจะหมดสัญญาคุมทีมชั่วคราว อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวยืนยันว่าเทนฮากและทีมงานของเขายังไม่อยากย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งหมายความว่าทีมดังจากเอเรดิวิซีต้องลุ้นว่าเขาจะถูกไล่ออกหรือไม่ อินีออสเจ้าของทีมของแมนเต็ดจะตัดสินใจอนาคตของเทนฮากเมื่อจบฤดูกาลท่ามกลางผลงานอันน่าผิดหวังโดยล่าสุดทำได้เพียงเสมอเบอร์ลี่ทีมรองบ๊วย หนึ่งต่อหนึ่ง เทนฮากยังสามารถคว้าถ้วยแชมป์โดยจะต้องเผชิญหน้ากับแมนซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้หลังจากเคยได้แชมป์คาราบาวคัพเมื่อซีซั่นก่อนบอร์ดบริหารของอาแจ็คพร้อมรอดูว่าอนาคตของเทนฮากจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องผู้จัดการทีมโดยมีแกรมพอตเตอร์อดีตเฮดโค้ชเชลซีและฟรานเชสโกฟาริโอลีกุนซือนิดเป็นตัวเลือกเช่นกัน ครั้งที่สามนี่ไม่ควรทอฟฟี่สอบปล่อยแบรนเวตมิถุนายนนี้เลี่ยงละเมิด พี เอส อาร์ เอเวอร์ตันอาจจำเป็นต้องปล่อยตัวจรัสแบรนเวตปราการหลังตัวเก่งของพวกเขาออกจากทีมก่อนสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้เพื่อหลีกเลี่ยงกฎการละเมิดความยั่งยืนทางการเงินครั้งที่สามของสโมสร มีรายงานว่าเอเวอร์ตันอาจจำเป็นต้องขายจรัสแบรนเวตเพื่อสอดคล้องกับกฎผลกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกหรือ พี เอส อาร์ ตามรายงานจากเดอะซันระบุว่าแม้ว่าชอนไดนั้นต้องการจะรั้งตัวแบรนเวตเอาไว้กับทีมแต่พวกเขาอาจจะต้องเสียตัวเดอะแบกรายนี้ไปท่ามกลางสถานะทางการเงินที่ย่ำแย่ของสโมสรภายใต้กฎ พี เอส อาร์ รายงานระบุว่าทอฟฟี่สีน้ำเงินได้กำหนดราคาเบื้องต้นไว้ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์แต่มีแนวโน้มว่าราคาดังกล่าวจะสามารถลดลงได้ขึ้นอยู่กับการเจรจาทั้งสองฝ่าย พวกเขาอาจถูกบังคับให้ขายสตาร์ตัวหลักของพวกเขาก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนเพื่อให้บัญชีทางการเงินอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ขาดทุนโดยพวกเขาได้ละเมิดข้อห้ามดังกล่าวไปแล้วถึงสองครั้งก่อนหน้าแล้ว เวนรูนี่ตำนานดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับว่าเขาไม่มีความสุขกับการเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าที่เขาเคยได้รับหน้าที่ในฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันสิบ แม้จะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอย่างมากก็ตาม บางครั้งสถิติก็ไม่สามารถบอกความจริงได้ทุกอย่างเสมอไป อย่างเช่นกรณีของเวนรูนี่ย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ และ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง เสี่ยหมูฝากผลงานเพลงแข้งไปด้วยการซัดไปถึง สามสิบสี่ ประตูในทุกรายการแข่งขันทั้งสองฤดูกาลนั้น แต่ถึงแม้ท้ายที่สุดในปี สองพันสิบ จะเป็นเชลซีที่คว้าแชมป์ไปครอง แต่รูนี่ก็สามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจาก พี เอฟ เอ ไปครองได้สำเร็จ ในฤดูกาล สองพันสิบ นี้เองที่บทบาทของลูนี่เปลี่ยนไป ภายหลังการจากไปของคริสเตียโน โรนัลโดที่เลือกตามฝันไปร่วมทีมเรอัลมาดริดขณะที่คาร์ลอส เตเวสย้ายไปร่วมทีมอาริราชศัตรูอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปี สองพันเก้า สามประสานอันเป็นตำนานถูกสลายตัวลง เหลือเพียงแต่รูนี่ทำให้เขาต้องรับหน้าที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้กับทีมในตอนนั้น แม้จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ดาวยิงตลอดกาลปีศาจแดงรายนี้เผยว่าเขาไม่มีความสุขเลยกับการลงสนามในบทบาทดังกล่าว ผมไม่ค่อยสนุกกับมันหรอก แต่ผมก็มีสองฤดูกาลที่ดีที่สุดของผมในเรื่องของการทำประตู ผมจำได้ว่าตอนผมเดินออกจากสนามพร้อมยิงไปสองประตู ผมถึงกับบ่นว่าผมเล่นโคตรแย่เลย วันนี้ผมเล่นได้โคตรแย่ ผมแทบไม่ได้สัมผัสบอลเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ